สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคกสิพาพี่พาน้องมาพบกับ โอมคนองศักดิ์ศรีอุดรครับ ซึ่ง เทปวิดีโอนี้ส พาโชคก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเจตู่พารวยครับเพิ่นได้ นำเทปวิดีโอนี้มาให้ส พาโชค ส พาโชคก็สิได้นำเสนอให้พี่ให้น้อง ได้เห็นได้ฮู้กันทุกอิริยาบถของ โอมคนองศักดิ์ ศรีอุดรนี่แหละครับจังไดพี่น้องก็ตามส พาโชคมาเด้อครับเด้อ แล้วก็ มาพบกับโอมคนองศักดิ์ศรีอุดรครับ สำหรับเทปวิดีโอนี้ก็ส พาโชคก็ต้องขอขอบคุณเจตู่พารวยเป็นอย่างมากครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์สำหรับวิดีโอนี้ครับ ตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับ
อยากได้แนวทางของพี่โอมกับปะไปตามต่อแนวทางนำกันกับเจตู่เนาะค่ะเนาะ ไปเข้าไปหาเพิ่นพี่น้อง
ขอบคุณน้องทุกคนที่มาเยี่ยมบ้านเนาะ
ครับ
ที่แฟนคลับและ FC ทุกท่านอยากรู้ เรื่องโชคเรื่องลาภเนาะแต่พี่โอมก็ ปกติตั้งแต่นับวันเนี้ยขึ้นหลังก็โอเคเนาะเป๊ะ
ครับผม
แต่ ตั้งแต่วันนี้ต่อไปข้างหน้าเราก็มองไม่ออกเนาะเราไม่รู้ ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น แต่ที่แน่ๆนะ งวดนี้นะปู่ขอมให้มาแล้วแหละ แต่พอที่เนี่ย พอให้มาปุ๊บ ท่านก็มาย้ำอีกทีหนึ่งนะ จะพูดให้เป็นแนวทางนะ
ครับผม
แนวทางโชคลาภ FC ทุกท่านก็ตอนนี้โอม จะสร้างเรือนไทยให้ปู่ขอม แล้วโอมจะสร้างวังถ้ำพญานาคอีก ถ้ำพญานาคที่โอมจะสร้างน่ะไม่ได้ลงทุนเยอะ อยู่ประมาณ หมื่นกว่าๆหรือ20,000นี่แหละ สร้างถ้ำนะ หลังจากสร้างถ้ำเสร็จแล้วก็ จะไปเอาหุ่นเหมือนท่านรูปท่าน มาไว้ในถ้ำ ที่ทำไมต้องสร้างเพราะว่า งวดเลขที่ออก579น่ะ พญานาคเจ็ดเศียรมาบ้านมาหาโอมสีชมพู นี่แหละแล้วก็พญานาคอีกหนึ่งองค์ ก็เป็นครึ่งคนครึ่งพญานาค แต่ตอนแรกโอมว่าจะไปหาซื้อที่หรือว่ามีคนให้ที่โอมอ่ะ ไปสร้างที่อื่นเยอะแยะแต่ว่า บัดนี้โอมบ่ไป โอมก็เลยปู่เลยมาเข้าความฝันว่า ปู่พญานาคน่ะท่านอยู่เนี่ยทำไมต้องจะไปสร้างที่อื่นนั่นสิแม่ ก็เลยสร้างอยู่เงื่อนเจ้าของ ตัวเองดีกว่าปู่ขอมแล้วก็อยู่นี่ นี่แหละครับผมงวดที่เลขออก272ปู่พญานาคกับมาเฮือน ผมบ้านเลขที่ผม242มันก็ตัด4ออกเอา7ใส่เพราะว่ามันมีบางอย่างที่ผมต้องตัด4ออกนะครับเนาะพอเป็นคนผมเป็นคนที่ฝันแล้วผมจะเป็นคนตัดตัวนั้นตัวนี้ออกมันก็ออกมาเป๊ะ งวดออก422ก็น่าก็ฝันอีกเกี่ยวกับเงื่อนโอมอีกบ้านเลขที่โอม242พอดีฝันเกี่ยวปุ๊บ เลขก็มาออก422นั่นแหละครับแต่ว่าตั้งแต่จำความได้โอมค่อนข้างจะเป็นคนฝันแม่นครับ ไผสิตายไผสิหยังสิมาเข้าความฝันโอมตลอดโอมก็จึง นี่แหละครับเรื่องของเรื่องมั่น แต่ว่าที่แน่ๆนะปู่ พญานาคปู่ขอมที่ขุดท่านได้จากนา ท่านให้โชคลาภโอมมาตลอดอะเลี้ยงโอมมาตลอด แต่ว่ายุคนั้นมันบ่มีโลกโซเชียลเนาะ
ครับ
ก็เลย คนได้บ่รู้หลายแต่ว่าโอมก็ไม่อยากดังนะตอนนี้โอมก็ไม่อยากดังนะบอกคำเดียวว่าโอมไม่อยากดัง โอมไม่อยากให้มาบ้านโอมด้วยซ้ำไปยูทูบเบอร์แต่โอมก็ต้องมีพิเศษเพราะว่า คนที่คุยกันได้และถูกชะตาเป็นพี่เป็นน้องกัน โอมถึงย่อมให้เขาบ้านโอม ถ้าจะทำเป็นธุรกิจมากโอมก็ไม่เล่นด้วยใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
ถ้ารักกันพี่เป็นพี่เป็นน้องพึ่งพาอาศัยบางอย่างโอมไม่รู้เรื่องโอมก็จะพึ่งพาอาศัย3ช่อง YouTube เนี้ย
ครับ
นี่แหละแต่ชื่อช่องไหนโอมก็ยังไม่รู้ตั้งชื่ออะไรนั่นแหละแต่งวดนี้เนาะแฟน FC ก็อาจจะอยากรู้เพราะว่ามันใกล้วันแล้วล่ะ แต่ว่าทุกวันนี้โอมปิดโทรศัพท์นะ ปิดโทรศัพท์ละถ้าใครอยากรู้ก็ติดตามช่อง3ช่องนี้ก็แล้วกันหรือว่า4ช่องในวันนี้
ห้า
สี่
ห้า
หาช่องเนาะ
ห้า
มีเบิก
นั่นแหละ
ช่อง
ทรัพย์นาคี
เพราะว่า ก็ไม่ต้องโทรศัพท์มาถามโอม
ห้า
ห้าช่อง
ก็ได้
ห้าครับ
ห้าช่อง
ครับ5ช่องนี่แหละวันนี้มือนี้นะหาช่องเลยครับเด้อ ที่แรกปูเพิ่นให้มาแล้วแหละ หลังจากนั้น ปู่เพิ่นมาย่ำที่มาย่ำไม่ใช่อะไรนะ ปู่ท่านชวนโอมมาขึ้นรถ ขับรถนี่แหละ ขับรถไปเยี่ยมพี่สาว ถนนที่โอมเคยขับผ่านไปซอยนั้นเขาจะปลูกข้าวเต็มไปเลย มีขี้ตมมีอย่างเขากำลังดำนากันเต็ม ที่นี่โอมก็เลยหมุนกระจกลงว่า มีคนแก่คนหนึ่งกำลังดำนาอยู่โอมก็เลยถามว่าเอ้า เป็นหยังขึ้นมาดำนาบนถนนคือมีขี้ตมรถโอมสิไปได้บ่โอมว่าจั่งซี้ คนแก่คนนั้นก็เลยบอกว่าสำหรับรถโอมนะผ่านฉลุย แล้วปู่ที่อยู่บนรถที่พาโอมไปก็ว่าผ่านฉลุยโอมก็ขับไปได้อีหลีผ่านไปเลยขี้ตมหลายๆหลังจากนั้นไปฮอดบ้านพี่สาวจะไปเรียนพี่สาวรถโอมพัง พังเลยล่ะพังแล้วโอมเลยหายโอมเลยขึ้นรถขับรถมาบ้าน ก็บ่รู้ว่ามาบ้านหรือถึงบ่ว่าละกลับไปรถมันดีขึ้นรถกลับมาแล้วรถดีเลยกลับไปอ้างพี่สาว ว่ารถผมไม่ได้พัง กลับไปไปจอดแล้วสิไปตามพี่สาวมาเบิ่งรถรถโอมหาย โอมก็เลยหาย หายจนสะดุ้ง แต่ว่าในขณะที่ว่ารถหายน่ะก็เห็นพระเรียก พระเดินมาจากตามถนนโอมก็ไปก้มกราบพระก่อน เรื่องรถหายไว้ที่หลังแต่ขอกราบพระก่อน นี่แหละ ตาพัดโอมมีรถคันนี้ โอมฝันอยู่แต่ฝันเกี่ยวกับรถนิดๆหน่อยๆบ่ได้ฝันครับปานนี้ ก็ออกเลขรถโอมมาตลอดอยู่เด้
อือฮึ
แต่บัดนี้ พอดีหลังปูส่วนขึ้นนั่งรถรถหายรถนี่ยังเทิงรถพังนี่ยังจะจนโอมหายสะดุ้งอ่ะ โอมก็เลยมีความมั่นใจว่า ปู่ท่านให้โชคแล้วล่ะ ปู่ขอมหรือว่า ปู่ ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา เพราะว่าอยู่บ้านโอมมีสองปู่ ทางนี้ทางนั้นก็สร้างให้เพิ่น มื้อนี้ผมสร้างเรือนไทยผมก็ต้องสร้างถ้ำพญานาคนำ ขอกำลังใจและกำลังบุญจาก FC ทุกคน ส่งผ่านยูทูบเบอร์มาให้แหน่ซอยโอมแหน่ ว่าโอมจะสร้างถ้ำพญานาคบ่สร้างใหญ่ครับ งบประมาณอยู่ประมาณบ่เกิน 20,000 หรอก แต่ว่า มันมีคนสร้างให้โอมอยู่ เขาจองตัวโอมนะเขาจองตัวโอมแล้วนะ
ครับ
ไม่ต้องปล่อยเลขปู่เข้ามาก็ไม่ต้องบอกใคร เขาจะโอนเงินมาสร้างเอง โอมก็เลยบอกว่า คนเดือดร้อนก็มีนะคุณเนาะ
ใช่ครับ
สงสารไง ก็เลยแบ่งปันกันไปเผื่อท่านให้โชค
ครับผม
ที่นี่เลขรถโอมโอมจะบอกไปตัดเอาเด้อครับเด้อไปตัดเอานะ
ครับ
เลขรถโอมน่ะ 4032 ให้ไปตัดเอานะ 4032 ให้ไปตัดเอา
4032
ใช่มันมีหมดเลยล่ะ
ครับผม
ก่อนหน้านี้ 3-4 วันโอมก็พูดมาแล้วว่าเลขล่าง 20 มันก็อยู่ในเลขรถโอมใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละ ให้ไปตัดเอาตัดเอา รับรองเลยโอม ก็ไม่การันตีหรอก แต่ว่าโอมมั่นใจอ่ะ มั่นใจว่า ยังไงปู่ท่านก็ให้ละ เพราะว่าแฟนคลับโทรศัพท์มา โอมจะเอาโทรศัพท์ไปเปิดโฟนให้ปู่ฟังได้สองเครื่องเปิดฟังให้ปู่พญานาคฟังว่า คนเดือดร้อนจริงร้องไห้จริง
อืม
ท่านขอมา ปู่ถ้างวดเนี้ย ไม่ให้น่ะ สงสารต้องให้นะ อย่างสินะ แต่ทางนี้ทางนั้นก็อยากขอยูทูบเบอร์ด้วยว่า ขอ FC ด้วยคนละนิดละพญานาคก็ไม่สร้างใหญ่หรอกไม่ได้สร้างใหญ่อลังการเด้ สร้างพอให้ท่านได้อยู่เป็นส่วนตัวของท่านนะนึกออกไหม
นึกออก
เพราะว่าปู่พญานาคที่อยู่บ้านกับโอมนะ ท่านอยู่ชายคาเดียวกันกับโอมมันน่าเกลียด มันติดกับโซฟารับแขกมันน่าเกลียดโอมไม่คิดเบิง โอมก็เลยสิแยกคนไปใส่น้ำตกอีกต่างหากนะครับผม
ครับ
นั่นแหละแนวทางกับมีแค่นี้แหละครับผมเด้อเลขรถผม
แนวทางนี่ก็คือเลขรถพี่โอมเนาะจ้ะเนาะ
ใช่
โอ้บัดนี้
นับตั้งแต่วันนั้นมายังไม่เปลี่ยนปู่ยังไม่เข้าฝัน แต่ว่าโอมก็เลยเขียนเลขนะเขียนเลขรถโอมน่ะยัดเข้าใต้หมอนปกติโอมจะเป็นคนเสี่ยงเลขแล้วเข้า ได้ไม่ได้โอมจะอยู่ในความฝันพอดีโอมมักเลขตัวนี้โอมได้เขียนอุ้ยขนลุกอีกแล้ว ปู่คงช่วยแหละ หลังจากนั้นโอมก็เลยฝันว่า ได้ร่วมเพศกับผู้เฒ่าสาวสามคน แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็แปลว่าเลขโอมเข้า3ตัวแน่นอน
อืมครับ
จ้าบัดนี้สิขออนุญาตพี่โอมพา FC ไปเบิ่งทะเบียนรถเนาะจ้าเนาะ
จ้า
จ้า
ครับครับ
ให้ไปเบิ่งเลยให้ FC ไปเบิ่งให้ตัดเอาเด้อครับ403น้องตัดเอาไปเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่ไปครับ
จ้าจ้าจ้า
นี่แหละครับ ที่โอมฝันว่ารถโอมพังอย่างยับเยิน ถ้าขนาดเลยแล้วไม่ออกนี่มันเป็นไปไม่ได้นะ เนาะ
ค่ะ
ใช่
ฝันย่ำเลยเนาะค่ะ
ย้ำแล้วนี่ตอนนี้กำลังคุยอยู่เนี่ยขนลุกเลยเนี่ย
ทั้งปูเล่าขึ้นนั่งรถพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่แล้วก็ปู่อีกองค์หนึ่งก็อยู่ข้างล่างดำนา บอกว่าผ่านผ่านขวบผ่าน
จ้าทั้งปูเล่าขึ้นนั่งรถพร้อม
นี่แหละครับ
คืนนี้ก็สิเลขบนเนาะค่ะ
ใช่ใช่
โอ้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 แอดอันแอดถือหมดกัดพี่น้อง เต็มเลยบัดนี้ ตายตายตาย
นี่แน่กันโซกันลาบแล้วก็ฝาก FC ฝากยูทูบเบอร์ไปบอก FC ซอยกันเด้อ
โอ้รถเพิ่นไปบ่ได้ค่ะ จ้าบัดที่นี่พ่อแม่พี่น้องก็ได้ยินจากปากพี่โอมคนองศักดิ์ศรีอุดรแล้วเด้อค่ะเด้อบัดที่นี่พี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าสิตามโตใดแท้ก็คือในความฝันของเพิ่นเป็นหยังเพิ่นเว้าให้ฟังเมื่อแล้วเนาะค่ะเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
นี่แหละครับท่านผู้ชมกาที่พี่น้องได้ยินได้ฟัง มากก็คือเสียงของ โอมคนองศักดิ์ศรีอุดรนะครับ คือเลขแนวทางของเพิ่นก็คือเลขทะเบียนรถของเพิ่นนี่แหละครับ สำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อขอบคุณ พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ